สวัสดีค่ะ พบกับเก๋อีกครั้งนะคะ กับช่อง Ford เก๋ Channel Ford พระประแดงนะคะ วันนี้นะคะ เก๋มารีวิวนะคะ รถนะคะ Next-Gen Ranger นะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าเป็นรุ่นอะไรคันนี้นะคะ มาส่งมอบให้กับคุณลูกค้านะคะ ลูกค้ารออยู่ขอรีวิวให้ทุกคนนะคะ ชมก่อนนะคะ คันนี้นะคะ Gen Ranger Wildtrak นะคะ สองจุดศูนย์ นะคะ เป็นเครื่อง Bi-Turbo นะคะ สี่คูณสอง คันนี้นะคะ ราคาตัวรถนะคะอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ในส่วนของรุ่นนี้นะคะ เป็นสีส้มนะคะ บวกราคาสีนะคะ อีก หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตรนะคะ ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ สองร้อยสิบ แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันเมตรนะคะ ในส่วนของเรื่องของอุปกรณ์ตกแต่งนะคะ เดี๋ยวเก๋พาไปนำชมเลยค่ะ เรามาดูทางด้านหน้านะคะ ตัวด้านหน้านะคะ คันนี้นะคะ ได้เปลี่ยนกระจังนะคะ เป็นกระจังทรงแรปเตอร์นะคะ มีตะแกรงนะคะ ลมและอากาศถ่ายเทได้ดีนะคะ ส่วนตัวฟอนต์ภาษาอังกฤษนะคะ เอฟ โอ อาร์ ดี นะคะ ทำเป็นสีดำนะคะ ตัดด้วยสีส้มนะคะ เพื่อให้เข้ากับตัวรถนะคะ พร้อมด้วยไฟจิ๋วนะคะ สามจุดนะคะ ที่ตัวกระจังนะคะ เพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวกระจังนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัว Wildtrak นะคะ ยังมีกล้องนะคะ สามร้อยหกสิบ องศานะคะ แล้วก็ถัดมาเลยค่ะ ในตัวในส่วนของตัวไฟหน้านะคะ ไฟหน้านะคะ เป็นแบบ แอล อี ดี Multi Reflector นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวไฟวิ่งกลางวันนะคะ ก็เป็น แอล อี ดี นะคะ ในรูปของตัว C-Cam นะคะ ถัดลงมานะคะ ในส่วนของตัวไฟตัดหมอกนะคะ ไฟตัดหมอกก็เป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ พร้อมด้วยลูกค้าเห็นเลยนะคะ ในส่วนของ Wildtrak ก็จะมีเซ็นเซอร์หน้านะคะ แล้วก็จะมีกล่องเรดาร์นะคะ ในการในเรื่องของการตรวจจับนะคะ คนเดินถนนนะคะ แล้วก็ยังมีการกะการชนด้านหน้าให้ด้วยนะคะ ด้านล่างนะคะก็จะมีนะคะห่วงเอาไว้ลากจูงนะคะ คู่หน้าเลยนะคะสำหรับรุ่น Wildtrak เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันค่ะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ ก็ติดตั้งนะคะ เป็นคิ้วล้อนะคะ หก นิ้วนะคะ แบบไม่มีหมุดนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ว่ามีหมุดหรือไม่มีหมุดนะคะ แล้วก็พระเอกของคันนี้เลยนะคะ อยู่ที่แม็กและยางนะคะ เดิมนะคะ Wildtrak นะคะ เป็นแม็กสิบแปดนะคะ คันนี้ก็เป็นแม็กสิบแปดเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเปลี่ยนลายนะคะ เป็นลาย fuel เลยนะคะ ยางนะคะ เป็นของ bf Goodbit นะคะ ในส่วนของตัวไซส์ยางนะคะ ให้อยู่ที่ สอง หก ห้า หก ห้า อาร์ สิบแปด สวยไหม สวยเนอะ ลายนี้ลูกค้าสามารถ request ได้เลยนะคะ อยากได้ลายไหนนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวแก้มข้างนะคะ ก็จะบ่งบอกเรื่องของตัวเครื่องยนต์นะคะ Bi-turbo นะคะ มาในส่วนของกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวนะคะ ของ Wildtrak นะคะ ก็จะเป็นสีเทาดำนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ แล้วแถมยังในตัวของกระจกมองข้างนะคะ ยังมีไฟส่องพื้นให้ด้วยนะคะ เวลายามค่ำคืนนะคะ เวลาลูกค้าปิดประตูแล้วจะมีไฟส่องพื้นให้ลูกค้าด้วยนะคะ แล้วก็ยังจะมีในตัวของ Blind Spot นะคะ ตรวจจับจุดบอดนะคะ ให้กับคุณลูกค้าเพิ่มความปลอดภัยเข้าไปอีกค่ะ แล้วก็บนหลังคานะคะ ติดตั้งนะคะ เป็นราวหลังคานะคะ จากโรงงานเลยนะคะ กันสาดนะคะ ติดตั้งทั้ง สี่ ประตูให้ลูกค้าเลยนะคะ ในส่วนของตัวฟิล์มนะคะ ฟิล์มติดตั้งเป็นฟิล์มเซรามิกเกรดพรีเมียมนะคะ พร้อมด้วยเบ้ารองมือกันรอยนะคะ ก็ติดตั้งให้ลูกค้านะคะ ในส่วนของตัวบันไดข้างนะคะ ก็ออกแบบดีไซน์ใหม่นะคะ แล้วก็ขีบตัวบันไดด้วยเป็นสีเงินนะคะ แล้วก็มาดูทางด้านท้ายเลยค่ะ ในส่วนของ roll bar นะคะ ก็เป็น roll bar แบบใหม่นะคะสำหรับ Next Gen Ranger Wildtrak คันนี้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวบันไดขึ้นด้านข้างนะคะ Wildtrak ก็มีให้นะคะ มาในส่วนของตัวไฟท้ายนะคะ ไฟท้ายก็เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ รมดำนะคะ เพิ่มความสปอร์ตนะคะ ให้กับตัวรถนะคะ พร้อมทั้งมี blind spot นะคะ ด้านหลังนะคะ เพื่อความปลอดภัยให้กับคุณลูกค้านะคะ แล้วก็ในส่วนของฝากระบะท้ายนะคะ ก็คันนี้นะคะ ในส่วนของตัวอักษรนะคะ Ranger คันนี้นะคะ ก็ติดตั้งนะคะ เป็นตัวหนังสืออะคริลิกนะคะ Ranger นะคะ สีเทาดำนะคะ เพื่อให้ตัดกับสีตัวรถ ในตัวของโลโก้นะคะ ก็จะมีกล้องนะคะ กล้องถอยนะคะ ให้ลูกค้าเพิ่มความปลอดภัยเข้าไปอีก ไฟเบรกดวงที่สามนะคะ มีให้ที่ฝากระบะเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของรุ่น Wildtrak นะคะ ก็จะมีในส่วนของ Easy Lid นะคะ เพิ่มความสะดวกสบายให้กับคุณลูกค้า คุณผู้หญิงก็สามารถนะคะใช้มือเดียวนะคะ ในการปิดฝาท้ายได้เลยนะคะ แล้วก็สัญลักษณ์นะคะ ในตัวของ Wildtrak อยู่ที่ฝากระบะท้ายนะคะ แล้วก็กันชนนะคะ เป็นสีเทาดำนะคะ พร้อมด้วยเซ็นเซอร์นะคะ สี่ จุดนะ มีกล้องแล้วยังมีเซ็นเซอร์ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในตัวรถกันค่ะว่าคันนี้มีอะไรบ้างค่ะ มาอยู่ในห้องโดยสารของเจ้า Next Gen Wildtrak สี่คูณสอง เกียร์ออโต้ สิบ สปีด คันนี้นะคะ ในส่วนของตัวคอนโซลนะคะ ก็จะเป็นคอนโซลนะคะ เดินด้ายด้วยสีเหลืองนะคะ พร้อมด้วยโลโก้ Wildtrak นะคะ แล้วก็ยังจะมีนะคะในช่องเก็บของนะคะ รุ่นใหม่ก็จะมีช่องเก็บของมาให้ด้วยนะคะ ตัวหน้าจอนะคะ เป็นหน้าจอแบบสัมผัสนะคะ สิบสอง นิ้วนะคะ สามารถเชื่อมต่อนะคะ Apple CarPlay แล้วก็ Auto Android ได้ด้วยนะคะ แล้วก็ยังจะมีในส่วนของเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ แล้วก็ Sync โฟร์ เอ นะคะ แล้วก็ยังรองรับนะคะในตัวแอปพลิเคชันของตัว Ford Pass นะคะ ในส่วนของแอปพลิเคชันนะคะ ลูกค้ายังสามารถนะคะสตาร์ทรถและดับรถนะคะ จากระยะไกลได้เรือนไมล์นะคะ เป็นหน้าจอดิจิตอลนะคะแบบ แปด นิ้วนะคะ แล้วก็พวงมาลัยของ Wildtrak นะคะ ก็เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะคะ เดินได้ด้วยสีเหลืองนะคะ แล้วก็ยังสามารถปรับนะคะ พวงมาลัยได้ถึง สี่ ทิศทาง พวงมาลัยของ Ford Wildtrak นะคะ ก็เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแบบ e-Pass นะคะ ตัวเบาะ Wildtrak นะคะ ก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ เดินได้ด้วยสีเหลืองนะคะ พร้อมทั้งปักโลโก้นะคะ Wildtrak นะคะ ที่ตัวข้างหลังพนักพิงนะคะ แล้วก็ในส่วนของคันนี้นะคะ ติดตั้งเพิ่มนะคะ เป็น scuff plate นะคะ เอาไว้กันรอยนะคะ เวลาลูกค้านะคะขึ้นลงตัวรถนะคะ ตัวของเบาะนะคะ ยังสามารถนะคะปรับได้ถึง แปด ทิศทางเลยค่ะ ทั้งคู่หน้าเลยนะคะสำหรับในรุ่นของ Next Gen นะคะ การรับประกันคุณภาพนะคะ ก็ให้ warranty นะคะ ยาวนานกันเลยนะคะ อยู่ที่ ห้า ปีนะคะ หรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลนะคะ แล้วจบการรีวิวไปแล้วนะคะสำหรับเจ้า Next-Gen Ranger Wildtrak นะคะ เกียร์ออโต้ สิบ สปีดนะคะ เป็นตัว Bi-Turbo นะคะ สี่คูณสอง นะคะ ถ้าลูกค้านะคะท่านใดสนใจนะคะ ในตัวของรุ่น Next Gen นะคะ ก็สามารถนะคะโทรหาเก๋ได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด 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 แอดไลน์จากเบอร์โทรได้เลยนะคะ แล้วก็เก๋ฝากช่องทางของช่อง YouTube ของเก๋ด้วยนะคะ ชื่อช่อง Ford เก๋ Channel ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เก๋ด้วยนะคะ แล้วพบกันในคลิปหน้านะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ